พระคาถายันเกราะเพชร หลวงพ่อปานวัดบางนมโค เป็นสุดยอดพระคาถาชั้นสูง มาจากบทสรรเสริญพระพุทธเจ้า พระคาถาอิติปิโส แต่เขียนเรียงลงมาแปดแถว เพื่อป้องกันภัยทั้งแปดทิศ เป็นพระคาถาโบราณ พุทธคุณของการสวดพระคาถานี้เป็นประจำ สามารถหนุนดวง เสริมบารมี การงาน การเงิน และป้องกันการกลั่นแกล้งจากคนอื่น เพราะของไม่ดีจะย้อนกลับสะท้อนเข้าไปหาตัวผู้ส่งมา พระคาถายันเกราะเพชร อิระชาคะตะระสา ติหังจะโตโรทินัง ปิสัมระโลปุสัตพุทธ โสมานะกะริถาโท พะสัมสัมวิสะเทพะ คะพุทธปันทูธรรมวะคะ วาโทโนอะมะมะวา อวิสุนุสสานุติ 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 อิระชาคะตะระสา ติหังจะโตโรทินัง ปิสัมระโลปุสัตพุทธ โสมานะกะริถาโท พะสัมสัมวิสะเทพะ คะพุทธปันทูธรรมวะคะ วาโทโนอะมะมะวา อวิสุนุสสานุติ